بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا رب يسر ولا تعسر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ความรักความปิติยินดีความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักยิ่ง ท่านครับเรื่องของปัจจัยหนึ่งกับเงื่อนไข7ประการเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นเรื่อง ที่เราทุกคนไม่รู้ไม่ได้ไม่ลึกซึ้งไม่ได้ไม่ทราบไม่ได้เพราะเป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญครับที่จะทำให้เรานั้นได้รับความสุขความสำเร็จความดีงามทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ถ้าหากว่าเราเป็นบุคคลหนึ่งที่ต้องการความสุขความดีนะครับทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ปัจจัยหนึ่งคือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์พร้อมกับชูรูตที่จะปลดปล่อยความสุขความสำเร็จเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากที่สุดพี่น้องครับเราพูดถึงในเรื่องของปัจจัยชูรูตเงื่อนไขในข้อที่3 القبولยินดียอมรับวันนี้จะพูดในเรื่องของการยินดียอมรับเนี่ยฮะ ก็คือความสุข เอามาจากไหนฮะ เอามาจาก หะดีษ ที่ รายงานโดยท่าน อุบาดะห์บินซอมิตที่กล่าวกับลูกนะครับท่านอุบาดะห์บินซอมิตได้กล่าวในประโยคแรกเนี่ยกับลูกแล้วก็เสร็จแล้วนั้นก็อ้างคำพูดของท่านครับอิงคำพูดของท่านกับ หะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านพูดอย่างไรครับท่านบอกท่านกล่าวในวาระสุดท้ายของท่านเรียกลูกชายไป หาและกล่าวว่ายาบุนัยยะโอ้ลูกน้อย ลันตะยิดตะมันอีมานลูกจะไม่พบกับความหอมหวานของอีมานลูกจะไม่พบกับความสุข นะครับความสุขที่เป็นความหอมหวานครับความหอมหวานของอีมานและเป็นคำอธิบายถึงความสุขที่ไม่อาจที่จะประเมินได้นะครับใจเรามีความสุขมันมีความหอมมีความหวานนะครับมีความสุข นั้นลูกจะไม่สามารถสัมผัสกับความฮาลาวะตุลอีมานก็คือความสุขความหอมหวานของอีมานได้ ฮัตตาตะลัมครับจนกว่าเจ้าจะต้องมั่นใจรู้แล้วก็มั่นใจอันนามาอักตออะกะลัมยะกุลลียูซีบุกสิ่งใดก็ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้พลาดจากเจ้าสิ่งนั้นย่อมไม่เกิดขึ้นกับเจ้า สิ่งนั้นไม่ว่าจะเป็นความดีแต่ถ้าอัลลอฮฺไม่ได้กำหนดมาให้เกิดขึ้นกับเราคนทั้งโลกก็ให้เราไม่ได้และเช่นเดียวกันถ้าหากสิ่งนั้นเป็นพยานอันตรายเป็นความเดือดร้อนถ้าสิ่งนั้นอัลลอฮฺไม่ได้กำหนดไว้สิ่งนั้นอย่างไรก็สิ่งนั้นไม่ประสบกับเราอยู่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียว และท่านก็ได้กล่าวว่าวะมายูซีบุกะลัมยะกุลลียุคติอากะ และสิ่งใดก็ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดมาว่าให้ประสบกับเจ้าย่อมเกิดกับท่านไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นความดีหรือไม่ว่าจะเป็นสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่เป็นพยานอันตรายสิ่งนั้นย่อมไม่เกิดขึ้นกับเจ้านอกจากสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น กำหนดไว้เท่านั้นถ้าอัลลอฮ์ให้เกิดนะครับยังไงก็ต้องเกิดนะครับจะไม่พลาดจากท่าน พี่น้องครับ นั่นคือเป็นหลักนะครับเป็นหลัก ที่เราคุยกันมาแล้วก็เราก็แบ่งปันกันว่าพื้นฐานสำคัญของการที่เราจะมีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้แบบมีความสุขได้รับความดีและเป็นปัจจัยส่งผลให้เรานั้นได้เข้าสวรรค์ซึ่งเป็นนิจนิรันดร์นั้นหนึ่งในปัจจัยสำคัญคือการอีหม่านศรัทธามั่นกับกอฎอกอดัรลิขิตที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ในความเชื่อในหลักการศรัทธาของเราจะมีข้อนี้อยู่นะครับแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือเราห่างไกลจากสิ่งนี้ใช่ไหมครับเราห่างไกลจากความลึกซึ้งห่างไกลจากการคอนเน็กการเชื่อมโยงการดึงหลักการอีหม่านศรัทธาในข้อนี้มาใช้กับ วิกฤตที่เกิดขึ้นกับเราใช่ไหมครับทำให้เรานั้นขาดโอกาสครับขาดโอกาสที่จะได้รับฮาลาวะตุนอีมานความหอมหวานของอีมานพี่น้องครับผมสังเกตเห็นว่าต้นไม้อยู่บริเวณรอบๆบ้านผมนะครับเป็นต้นไม้ที่ได้รับการบำรุงดูแลรักษานะครับปฏิเสธไม่ได้ครับพื้นฐานสำคัญของปัจจัยต้นไม้ที่เขียวแล้วก็มีดอกมีผลแบบนี้นะฮะหลักสำคัญก็คือแสงแดดคุยกันแล้วครับแสงแดดเขาต้องมีแสงแดดถ้าไม่มีแสงแดดไม่ได้รับแสงแดดนั้นตายครับนั้นแสงแดดของเราคือนูรอีมานรัศมีที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮาที่เราได้รับความเข้าใจในศาสนาสองน้ำฮะน้ำเป็นปัจจัยมีความสำคัญระดับต้นๆนะครับไม่มีน้ำนะครับต้นไม้ก็จะตายแห้งเหี่ยวก็คือถ้าเปรียบเราก็คือเราความรู้นะครับความรู้ที่มีในเรื่องของหลักการศาสนานั้นเป็นความรู้เป็นพื้นฐานสำคัญถ้าหากเราไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจในศาสนาพี่น้องครับชีวิตเราก็จะไม่ต่างอะไรกับต้นไม้ที่แห้งเหี่ยวไม่ต่างอะไรกับต้นไม้ที่ขาดน้ำสามครับปุ๋ยฮะต้นไม้ต้องมีปุ๋ยครับมีปุ๋ยในการเร่งในการให้การเจริญเติบโตมีดอกให้ดอกให้ผลกับเราต้นไม้บางต้นครับอาจจะมีแสงอาจจะมีน้ำแต่ว่าบางครั้งก็แคะแกนเพราะไม่ได้รับปุ๋ยนะครับดอกผลออกมาไม่ดีเท่าที่ควรนะครับเช่นเดียวกันพี่น้องครับเช่นเดียวกันพี่น้องครับ ปุ๋ย ครับปุ๋ยของชีวิตเราปุ๋ยของชีวิตเรานะครับ สิ่งปุ๋ยของชีวิตเรานั่นคือ พยันอันตรายมูซีบะห์บททดสอบพี่น้องครับบททดสอบ เรื่องร้ายๆต่างๆนานานะครับ วิกฤตที่เกิดขึ้นปัญหาอุปสรรคที่แท้จริงเหล่านั้นก็คือปุ๋ยที่จะมาบำรุงให้เรานั้นเป็นคนที่มีความสุขบำรุงให้เรานั้นเป็นคนที่มีความเข้มแข็งทั้งใจทั้งกายนะครับกับปัญหากับอุปสรรค ครับนั้นปัญหาอุปสรรคที่แท้จริงแล้วนั้นก็คือเป็นปุ๋ยชั้นดีปุ๋ยชั้นดีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบให้กับเราเหมือนต้นไม้ที่มีปุ๋ยนะครับปุ๋ยถามว่าปุ๋ยเนี่ยปุ๋ยเป็นสิ่งใดส่วนใหญ่ปุ๋ยนั้นเป็นสิ่งที่ เหม็นนะครับเป็นสิ่งที่เหมือนเป็นสิ่งที่ ที่ทุกคนนั้นไม่ต้องการครับขยะแขยงไม่ต้องการให้ ไปเจอนะครับไปถูกไปปนเปื้อนกับปุ๋ยนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกนะครับเป็นมูลวัวมูลควายหรือขยะต่างๆนานานะครับเศษเหลือเศษ อาหารการกินเนี่ยเป็นปุ๋ยเป็นขยะเราไม่อยากที่จะเจอนะครับเพราะว่ามีกลิ่นมีสิ่งที่ไม่ดีครับเป็นปฏิกูล ครับปุ๋ยหรือปฏิกูล นั้นในปัญหาในอุปสรรคในเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นผลที่ไม่ได้ดั่งใจเรา ครับเป็นมูลเป็นปฏิกูลนะครับเป็นสิ่งที่เน่าเหม็นสำหรับชีวิตเราเป็นขยะในชีวิตเราที่ทุกคนไม่อยากต้องการทุกคนนั้นต้องการหลีกหนีจากสิ่งนี้แต่พี่น้องครับสิ่งนี้นะครับถ้าหากว่าเรารู้วิธีนะครับ เรารู้เราเข้าใจนะครับในการปรับมาใช้กับตัวเราสิ่งนี้เป็นปุ๋ยสิ่งนี้เป็นปุ๋ยพี่น้องครับ ผมกำลังจะบอกครับว่าปัญหาอุปสรรคเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับวิกฤตที่เกิดขึ้นกับเราจริงๆแล้วสิ่งนี้เป็นปุ๋ย เป็นยาบำรุงชั้นดีเป็นสิ่งที่บำรุงอีหม่านเราเป็นสิ่งที่บำรุงให้เรานั้นได้รับความสุข ครับนั้นท่านอุบาดะห์บินซอมิดกล่าวว่าสิ่งนี้นั้น วิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นสิ่งนี้นั้นเป็นฮาลาวะตุนอีหม่านเป็นความหอมหวานของอีหม่านต่างๆนะครับเป็นความหอมหวานของอีหม่าน ดังหะดีษที่ยืนยันในเรื่องนี้ครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงกล่าวว่าซากะตะมันอีมานมันรอฎิยะบิลลาฮิร็อบบัน วะบิลอิสลามิดีนะวะบิมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรอซูลาบุคคลต่อไปนี้นั้นจะได้สัมผัสกับความหอมหวานของอีหม่านจะได้รับรสชาติความหอมหวานของอีหม่านเป็นมุมินเป็นมุสลิมและมีความสุข ถ้าท่านเป็นมุสลิมเป็นมุมินแล้วยังไม่มีความสุขแสดงว่ามันต้องมีอะไรผิดปกตินะครับต้องมีอะไรที่ผิดปกติเพราะคนที่เป็นมุมินผู้ศรัทธาที่แท้จริงแล้วนั้นเขานั้นจะต้องมีความสุขนะครับโดยที่ไม่เกี่ยวนะครับว่าเขาจะ มีผลลัพธ์มีชีวิตที่เป็นอยู่อย่างไรนะครับจะมีมากมีน้อยมีหรือไม่มีจะมีปัญหามีอุปสรรคหรือไม่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญยิ่งไปกว่านั้นปัญหาอุปสรรคนะครับวิกฤตที่เกิดขึ้นสิ่งนี้กลับกลายเป็นปุ๋ยชั้นดีเป็นยาบำรุงชั้นดีที่บำรุงให้เขานั้นมีความสุขเพราะสิ่งนี้บำรุงอีหม่านของเขาเห็นไหมฮะนั้นสิ่งที่มาบำรุงคืออะไรฮะ มันรอฎิยะบิลลาฮิร็อบบะคนที่ยินดียอมรับกอโบนอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าหนึ่งในนั้นนัยยะที่มีความสำคัญนัยยะที่มีความสำคัญคือยินดียอมรับ นะครับ ยินดียอมรับในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดให้เกิดขึ้นกับเรา ยินดียอมรับสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เกิดขึ้นกับเรา เพราะมันนี่เป็นอีหม่านเป็นศรัทธาเราก็ไม่รู้สิ่งนั้นนะครับคิดยังไงว่าสิ่งนั้นจะ มีผลกระทบกับเราอย่างไรก็ตามไปนะครับเพียงแค่เรายินดีแล้วก็ยอมรับในสิ่งนั้นสิ่งนั้นก็กลายเป็นความดีแล้วนะฮะเป็นฮาลาวะตุลอีหม่านแล้วเป็นความหอมหวานของอีหม่านแล้วไม่ว่านะครับ <coughs> ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรแต่ยิ่งไปกว่านั้นพี่น้องครับถ้าเรามีอีหม่านมีศรัทธา เราเหมือนมีเครื่องอัตโนมัติที่จะเปลี่ยนวิกฤตเปลี่ยนโอกาสเปลี่ยนปุ๋ยเปลี่ยนขยะเปลี่ยนปฏิกูลนั้นเป็นปุ๋ยชั้นเลิศเป็นปุ๋ยชั้นเลิศให้เรานั้นมีความสุขมากยิ่งขึ้น อันนี้เป็นความเหนือชั้นเป็นความดีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เป็นลายแทงขุมทรัพย์พี่น้องครับเป็นลายแทงขุมทรัพย์ที่ทุกคนนั้นอาจจะไม่ได้สิ่งนี้นะครับเพราะ อีหม่านไม่ถึงไม่รับรู้และไม่มีความพยายามนั้นอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องครับที่เรานั้นรู้เข้าใจนะครับในเรื่องการอีหม่านการศรัทธากับกอฎอกอดัรซึ่งเป็นหนึ่งในรุกลอีหม่านที่มีความสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้น เราจึงมั่นใจพี่น้องครับเราที่เพียงแค่เรามั่นใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นนะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้กำหนดมาเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นภายใต้สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดให้เกิดขึ้นกับเรากำหนดขึ้นสองครั้งครั้งแรกที่เราฮินมะห์ฟูซครับกำหนดไว้รู้และจึงสั่งใช้ให้กอลัมบันทึกเอาไว้กำหนดไว้สองเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งกับเหตุการณ์ในปัจจุบันนี้ที่เกิดขึ้นกับเราในปัจจุบันนี้ นั้นเรื่องรายละเอียดต่างๆพี่น้องครับเป็นเรื่องที่เราคุยกันหลายครั้งหลายตอนพี่น้องครับที่เกี่ยวข้องกับการศรัทธากับกอฎอกอดัรนะครับมีหลายมิติหลายมุมมากเลยเป็นความเข้าใจที่ลึกซึ้งเป็นความเข้าใจ ที่คุ้มค่ากับการเข้าใจถ้าหากว่าเราเข้าใจเราเรียนรู้ แล้วก็เราดึงสิ่งนี้สิ่งที่เราได้รับรู้นั้นนำมาปรับใช้กับวิถีชีวิตของเราสิ่งนี้ก็จะเป็นความดีสิ่งนี้ก็จะกลายจะเป็นเครื่องมืออัตโนมัติพี่น้องครับที่จะเปลี่ยนขยะครับเปลี่ยนมูลนะให้กลายเป็นปุ๋ยเปลี่ยนเรื่องราวปัญหาอุปสรรคต่างๆนานานะครับให้กลายเป็นความดีให้กลายเป็นความสุขครับให้กลายเป็นอีหม่านส่งผลกับเราให้เราได้รับความสุขความดีความสำเร็จทั้งดุนยาและอาคิเราะห์นั้นคำพูดของอุบาดะห์บินซอมิตซอฮาบะห์ที่กล่าวกับลูกครับเป็นคำที่มีรหัสมีความดี ที่มีคุณค่ากับเราอย่างยิ่งเจ้าจะไม่สามารถสัมผัสกับความสุข คือความหอมหวานของอีหม่านได้จนกว่าท่านเจ้าจะต้องมีความยะเก่นมีความมั่นใจ ครับยะเก่นมั่นใจ ในกอฎอกอดัรในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดมาถ้าอัลลอฮ์ให้ไม่มีใครมาห้ามถ้าอัลลอฮ์ห้ามไม่มีใครมาให้และท่านก็กล่าวว่าซะมิอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะ ความพูดนี้นั้นเอามาจากฉันได้ยินท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงกล่าวว่า อาวะลุมาคอลักัลลอฮ์สิ่งแรกที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างมานั้นคืออัลกอลัมสร้างปากกามาซุมมะกอละละฮูต่อมาก็ทรงกล่าวกับปากกานี้ว่าอุกตุบเจ้าจงบันทึกปากกาก็ถามว่ายาร็อบบิมาซาอักตุบ โอ้อัลลอฮ์ฉันจะบันทึกสิ่งใดฟะกอละอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงกล่าวว่าอุกตุบมะกอดีเราะห์กุลลิชัยอินฮัตตาตะกูมุสซาอะห์เจ้าจงบันทึกนะครับกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นนับตั้งแต่วันนี้จนตราบจนวันกิยามะห์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับมนุษย์กับคนกับโลกกับจักรวาลนี้ทั้งหมดใบไม้แต่ละใบที่ร่วงหล่นมาก็จงบันทึกไว้ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปีนี้ใครจะไปทำฮัจญ์ใครไม่ได้ไปทำฮัจญ์บันทึกเอาไว้ใครจะมีความสุขใครที่จะคลายความวิตกกังวลใครที่จะได้รับการตอบรับการขอดุอาใครที่ได้รับการ หายจากการเจ็บไข้ได้ป่วยใครที่จะได้ริสกีเท่าไหร่ อัลลอฮ์บันทึกให้มาให้ปากกาบันทึกที่เลาฮิลมะห์ฟูซที่บอกว่าเป็นการเกิดครั้งแรกบันทึกไว้ในสิ่งนั้นนะครับ และเสร็จแล้วท่านอุบาดะห์บินซอมิตก็กล่าวนะครับหะดีษ ต่อไปว่ายาบุนัยยาโอ้ลูกน้อยโอ้ลูกรักซะมิอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉันได้ยินท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวต่อไปว่า มันมาตะ ครับ มันมาตะวะไลซะอะลาซาลิกะ บุคคลใดก็ตาม ที่เสียชีวิตไปและยังไม่มีในความเชื่อการศรัทธาดังกล่าว อัดคอละฮุลลอฮุอันนารอิยาซันบิลลาห์อัลลอฮ์ก็จะนำเขาเข้านรก พี่น้องครับ ใครที่ไม่มีความเชื่อความศรัทธาในประเด็นดังกล่าวในประเด็นที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดมาทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราล้วนแล้วเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดมานะครับเรื่องของอัลลอฮ์กำหนดมาแต่เรื่องของเราเราคุยกันไปแล้วนะครับเราคุยกันไปแล้วเราวางแผนเราบริหารจัดการเราไม่ประมาทกับกอฎอกอดัรเราไม่ประมาทกับการรุฎอบิลละห์คุยกันไปแล้วนั่นคือในรายละเอียดแต่สิ่งที่เป็นแกนเป็นหลักสำคัญคือเรื่องนี้พี่น้องครับเชื่อมั่นใจ ในสิ่งที่เกิดขึ้นทุกอย่างอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดมาและทุกสิ่งทุกอย่างที่กำหนดมาอัลลอฮ์กำหนดมาในนั้นมีฮิกมะห์ที่บาลีก็จำไว้ที่เราคุยกันใช่ไหมครับในนั้นฮิกมะห์ที่บาลีก็แปลว่ามีวิทยาปัญญามีเหตุผลเป็นลายแทงที่ซ่อนอยู่เป็นความดีที่ซ่อนอยู่ที่เรานั้นจะต้องมีเครื่องมือมาดึงสิ่งนั้นมาให้ได้เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสให้ได้คือการที่เรานั้นมีความฮุสนุซอนบิลลาห์ทัศนคติเชิงบวกกับอัลลอฮ์คิดรู้นะครับว่าอัลลอฮ์ทรงกำหนดมานั้นจริงๆแล้วในสิ่งนั้นเป็นเราะห์มะห์เป็นความเมตตากับเราต่างหากเอามาจากไหนครับกุลลายูซีบะนะอิลลามากะจะบัลลอฮุลานะจะไม่มีเคราะห์กรรมใดๆที่เกิดขึ้นกับเจ้านอกจากสิ่งนั้นอัลลอฮ์ทรงกำหนดมาให้เป็นความดีกับเจ้า ให้เป็นประโยชน์กับท่านให้เป็นฮาลาวะห์เป็นอีมานให้กลายเป็นปุ๋ยชั้นเลิศกับท่านเพื่อให้ท่านนั้นได้มีความสุขนะครับออกดอกออกผลความดีงามทั้งดุนยาและอาคิเราะห์พี่น้องครับนั่นจึงเป็นความสุขเป็นความละเอียดอ่อนนะครับและเป็นความท้าทายนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้กับเรามาให้กับเรามาให้กับเรามาเป็นลายแทงขุมทรัพย์สำคัญที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามาเพียงแค่ปลดล็อกดึงสิ่งที่เรารู้เข้าใจรู้ เข้าใจ อย่างลึกซึ้งนะครับอย่างถูกต้องนะครับในเรื่องในประเด็นดังกล่าวนะครับปรับมาใช้กับวิถีชีวิตของเราให้ได้มากที่สุดฮาลาวะตุนอีมานความสุขก็จะเกิดขึ้นดังนั้นริฎอบิลลาห์การยินดียอมรับในทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราโดยเฉพาะในสิ่งที่เป็นมุซีบะห์เป็นภัยเป็นบททดสอบเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคสิ่งนั้นเป็นความดีสำหรับเราถ้าเรารู้วิธีมีความรู้ความเข้าใจแล้วดึงมาใช้สิ่งนั้นกลับกลายเป็นปุ๋ยชั้นเลิศนะครับเป็นยาบำรุงชั้นเลิศบำรุงให้เรามีความสุขเพราะสิ่งนี้บำรุงอีหม่านการศรัทธาของเราและสิ่งนี้ยังส่งผลให้กับเราในอาคิเราะห์และในทางตรงกันข้าม คนที่ตายไปนะครับยังไม่นำสิ่งยังไม่เข้าใจไม่รู้ไม่นำหลักการนี้นำมาปฏิบัตินะครับไม่ได้เอามาใช้ไม่ได้รู้ไม่ได้เข้าใจในสิ่งนี้เลยไม่ได้นำมาใช้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้เชื่อมโยงกับอัลลอฮ์และไม่มีอีหม่านไม่มีศรัทธาในเรื่องนี้พี่น้องครับ อาคิเราะห์แน่นอนพี่น้องครับเข้าลงนรกแน่นอนอิยาซัมบิลละห์นะครับและแน่นอนสิ่งที่เกิดขึ้นในดุนยานี้ก็จะเห็นแล้วครับเป็นภาพของนรกจำแลงแล้วพี่น้องครับที่เขามีความทุกข์ที่เขามีความโศกเศร้ามีความอาดูรมีความทุรนทุรายกับปัญหากับอุปสรรคที่เกิดขึ้นเห็นไหมฮะและสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วเพราะเขาไม่ได้กลับไปโฟกัสกับเรื่องของอัลลอฮ์ใช่ไหมครับไม่โฟกัสว่าอัลลอฮ์กำหนดมาอัลลอฮ์กำหนดมาถ้าอัลลอฮ์ให้ไม่มีใครห้ามอัลลอฮ์ห้ามไม่มีใครไม่ให้และในสิ่งนี้ก็จะมีเรื่องราวต่างๆที่เป็นโหมดนะครับที่เป็นระบบนะครับที่เป็นหมวดอยู่ในเรื่องเดียวกันการศรัทธากับกอฎอกอดัร นะครับทุกสิ่งทุกอย่างอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดมาในนั้น ในทุกเหตุการณ์มีฮิกมะห์ที่บาลิฆะห์มีวิทยาปัญญามีเหตุผลเป็นลายแทงที่ซ่อนอยู่ในนั้นมีความดีตั้งหากในนั้นมีความดีตั้งหากในนั้นมีผลบุญในนั้นมีการลบล้างความผิดในนั้นมีสวรรค์ทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ในนั้นมีความสุขทั้งดุนยาและอาคิเราะห์อยู่ที่เราเชื่ออยู่ที่เราคิดอยู่ที่เราฝักใฝ่อยู่ที่เราไขว่คว้าอยู่ที่เรารู้และเข้าใจนั้นพี่น้องครับเรื่องของศาสนาจึงเป็นเรื่องที่เป็นความละเอียดอ่อนแต่ที่สำคัญพี่น้องครับทุกเรื่องในศาสนาหลักธรรมคำสอนของศาสนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจิตวิญญาณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปฏิบัติล้วนแล้วแต่นำมาซึ่งความสุขกับเราทั้งสิ้นอยู่ที่เรานั้นได้โฟกัสได้ทำครับอย่างจริงจังและเข้าใจเจตนารมณ์เป้าหมายที่แท้จริงมีความอิคลาสมีความบริสุทธิ์ใจมีความลุ่มลึกในสิ่งนั้นมีความเข้าใจอย่างถ่องแท้และตั้งใจเต็มใจทำในสิ่งนั้นความสุขความสำเร็จความดีงามก็เกิดขึ้นกับเราขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับได้ทรง บันดาลให้เราทั้งหลายนั้นมีความรู้มีความเข้าใจในศาสนาและมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในเรื่องของกอฎอกอดัรลิขิตที่มาจากอัลลอฮ์เราจึงแล้วก็ประเด็นที่มีความสำคัญต้องกอบูลยินดียอมรับการยินดียอมรับนำมาซึ่งความสุขทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์อะกูลุกอลีฮาซา วะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนะมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุฮ์อินนะฮัลฆอฟูรุรเราะฮีมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์